เอาครับพี่น้องครับนี่อีกหนึ่งแปลงนะครับผมสำหรับข้าวเจ้าที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับ นั่นก็คือข้าวเจ้าหอมอรวีครับพี่น้องครับเดี๋ยวโอ้ยเป็นตะสอนให้เนาะพิกัดนี่อยู่ทางไหนครับ อยู่ข้างๆสวนองุ่นครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องพงไปครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมจากทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับที่มีชื่อว่าแฮปปี้ การเกษตร แชนแนลครับพี่น้องครับ เรายังคงยืนยันยืนหยัดและก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนานะครับผมเอาครับพี่น้องครับอย่างที่ผมได้เกริ่นนำครับพี่น้องป้องไปนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับที่นี่ครับก็คือแปลงข้าวอีกแปลงหนึ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับผมเครือข่ายของแฮปปี้การเกษตรของเรานะครับพิกัดอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ข้างๆเลยครับพี่น้องครับเนี่ยป้าดว่าแมนอยู่ ทางเขาใหญ่เนาะครับเนาะ ไม่คิดว่าทางอีสานเราเนี่ยจะสามารถที่ปลูกได้นะครับสำหรับ องุ่นของเราเนาะ สรุปเราคือแปลงเขาหอมอรวีเนี่ยอยู่ใกล้สวนองุ่นเนาะครับเนาะ เอารายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรนะครับที่ไปที่มานะครับ เจ้าของสวนเพิ่นร่วมทั้งเขาเจ้าหอมอรวีนี่เหลือไปทั้งพุ่นครับผม สุดลูกหูลูกตาแน่จักหน่อย ซึ่งกับมีบ่หลายแต่ว่ามันเป็นตะสอนตรงที่ว่าใบธงมัน สั้นสังหลังอยู่นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันเป็นหน้าคุมแน่จักหน่อย แล้วก็มันก็เข่าก็งามครับพี่น้องครับนี่เนาะโดยบ่ยังงิ่งเราบอกว่า เราดำต้นเดียวได้นี่ เราดำกีบเดียวได้นี่แต่ผลปรากฏว่า เป็นเศร้าสามสิบต้นเนาะเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับไปพบกับเจ้าของสวนแล้วก็เจ้าของแปลงนาของเราได้เลยครับผมเอาครับตอนนี้พร้อมแล้วครับผมสวัสดีครับผมไอ้ไส้ครับผม
ครับ สวัสดีครับลุงขวัญชัยนะครับผมสิทธิชัยลูกมันเทานะครับ
เอาแนะนำตัวได้จักหน่อย ครับผม
หรือว่าชื่อเลนปู้นะครับผม
ชื่อเล่น ไอ้ปู้ของเฮาครับผมพี่น้องครับในเบื้องต้นไอ้ปู้
ครับผม
พี่กัดนี่อยู่ไสนี่ว่ามันเขาใหญ่นี่พี่กัดนี่
อ่าตรงนี้เป็นแปลงเขาหอมอลวีเนาะครับ
อ่า
มันเป็นเดิมมันก็เป็นแปลงหน้า ผมก็เอาส่วนหนึ่งมาถมดินเห็ด เห็ดองุ่น
เอ็ดองุ่น
นะครับเนาะ
เอามาเบิ่งตรงนี้ก่อน เฮามีความสนใจเนาะ เอานี่ขึ้นมาตรงนี้ครับพี่น้องครับ
ครับครับ
อันนี้คือต้นหมากองุ่นดิ
นี่คือต้นองุ่น
ว้าต้นองุ่น
ครับผม
พอจะเคยพอ
ต้นองุ่น ก็เป็นสายพันธุ์ เอ สี่สิบแปด นะครับเนาะ
สายพันธุ์หยังต่อ
สายพันธุ์ เอ สี่สิบแปด
เอส สี่สิบแปด
แม่นครับ หรือว่าตัวตัวย่อเขาตัวเต็มก็คือ Early Adora
โอ
นะครับ
้ซื้อซื้อสายพันธุ์มัน
ครับ
จากประเทศไหน
จากประเทศอิสราเอล
อิสราเอลเออ
ครับผม
มันสีหยังนี่
เอ่อคือสุกสีดำนะครับว่ามีเมล็ด
สุกสีดำไร้เมล็ด
สายพันธุ์นี้ แมนครับผม
อ่า seedless ไร้เมล็ดเนาะ
สุกสีดำไร้เมล็ด แมนครับ seedless ครับ
อ่าบาที่นี่เป็นยังจะปลูกสายพันธุ์นี่เพราะมันไม่มีรอยแปดสายพันธุ์เพียงปลูกสายพันธุ์นี้
คือสายพันธุ์นี้นี่มันสิให้รสชาติที่ตอบสนองกับ พี่น้องป้องปายบ้านเฮาคือมีรสชาติหวานกรอบ นี่นะครับ
โอ
ตรง้นี้คือต้องมาเรื่องนี้ก่อนเรื่องหวานกับกรอบนะครับ
หวานกับกรอบ
แม่นครับ
ที่ว่าหวานกับกรอบมีใส่ซีมบ่มื้อนี่
มื้อนี้มันหมดไปแล้ว
โอ้หมดไปแล้วเพิ่งตัดไปติ
<laughs> หมดไปแล้ว อันนี้แต่ก่อนมันมีแปลงหนึ่ง
มันมันมันอยู่ช่วงไหนนี่
มันมีแปลงหนึ่งอยู่ข้างล่างชุดนี้ก็จะออกหลังปีใหม่นะครับ
ออกหลังปีไหมโอ้หมายถึงว่าเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นช่วงเป็นช่วงติ
หลังปีใหม่ ตอนนี้ แม่ครับ อันนี้อยู่ในช่วงการทำสะสมอาหาร
เออ
นะครับ สะสมอาหารอยู่
บานี้ผมเบิ่งในหนังเบิ่งในละครต่างๆนี่ สำหรับแปลงองุ่นเรานี่ส่วนมากอยู่เมืองหนาว
ครับ
เฮาเฮ็ดแดดได้ๆจังสิได้อยู่บ่
ได้ครับได้ทุกพื้นที่ในประเทศไทยได้ทุกพื้นที่ครับ ขออย่างเดียวน้ำบ่ท่วม
โอ้ยมาสร้างว่าแท้บัดครับผมเอาเอามันแดดแหมมันแดด
ได้ทุกพื้นที่นะครับองุ่นเนี่ย แดดนั่นแหละเขามักครับผม
เอามาสร้างว่าแท้เออ
เขามักแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เอาเอาที่เมืองหนาวเขาคือเฮ็ดดี มันเป็นไดเขามันคือได้ผลดีเป็นได
เมืองหนาวเขากะ จริงๆแล้วเขาก็ลงทุนไปหลายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยเรื่องการให้อิหยังเนี่ยแต่ว่าสภาพแวดล้อมเขาเนี่ย
อืม อืมอืม
ของเขาเนี่ยสิดีกว่า
อ
ประเทศไทืยจะดีกว่าเขาได้เปรียบเขาในเรื่องสภาพแวดล้อม
ม อืม อืมอืม
แต่ว่าเทคโนโลยีด้านการดูแลด้านการบำรุงความรู้ความเข้าใจในตัวองุ่นเฮายังมีหน่อยกว่าต่างประเทศเขา
อืมอืม อืมอืมอืม อืม เหมือนกับอิสราเอลที่เขาแบบเป็นเมืองทะเลทรายเมืองฤดูร้อนแต่เขาปลูกได้ใช่ไหมเอออ้าวเขาทากันมัน
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ มันอยู่ที่วิทยาการการจัดการของเขาเขาล้ำหน้าไปกว่าเราเยอะ
อ่า เออครับแมนแมนเอาบัดนี้พิกัดอยู่นี่อยู่หม่องไหนนี่
ครับ อ่าอยู่นี่
รถวนวันวนวันอยู่นี่
อยู่ตำบลม่วงลาดอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
อ๋อครับผมนี่เนาะ
บ้านม่วงลาดตำบลม่วงลาดนะครับ
บ้าน อ๋อครับผมเอานี่คือเรื่องขององุ่นครับพี่น้องครับนี่เนาะซึ่งเขาปลูกจอบปลูกจักปีแล้วต้นใหญ่ๆนี่
เรื่องขององุ่นครับผม ปลูกเมื่อปีใหม่ครับผม
เอาปีใหม่ดิต้นคือใหญ่แท้อ๋อครับผม
ปีใหม่ที่ผ่านมาปีใหม่ปีหกเจ็ดนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงสะสมอาหาร
เอาสะสมอาหารเอาเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเขาจังมาเบิ่งกันเนาะครับพี่น้องครับอันนี้เนาะ
ครับ ครับผม
เอาเขาตัดภาพไปยังแปลงข้าวของเฮาข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับเมื่อกี้นี่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่ององุ่น บัดนี้ผมก็เลยสอบถามเจ้าเออทั้งยังน้อยเจ้ามาทั้งนี้เออเจ้าแต่งตัวดี
ครับ
มานี่เอา เอาบัดนี้ข้าวเจ้าหอมอรวี ที่ไปที่มาเจ้าได้มาหน่อยหลายบันไดนี่ในการผลิต
คือตรงนี้ผมก็ได้มากับอาจารย์ตุหลาง
อาจารย์ตุลางอืม
นะครับเนาะอาจารย์ตุหลางเจ้าเดียวกันนั่นแหละเท่าที่ผมติดตามในโซเชียล
ครับเจ้าเดียวกันต้นต้นต้นตำรับ
ต้นตำรับมาจาก
อ่า
อาจารย์ตุหลาง
เป็นผู้พัฒนาสายพันธุ์ท่านต่อเออเออเออบาทที่นี่เจ้าได้มาหลายบันได
เป็นแมนครับผม ผมได้มาเจ็ดขีดเครื่อง
เอ้า
ที่แรกว่าสิเอาเครื่องเครื่องกิโลละ
บ่แม่นเจ็ดโลสิ
เพื่อนอยากได้
เจ็ดขีด
ก็เลยเอาอีกสองสองขีดครึ่งแต่ว่าเขาเอามาหอแล้วเขาว่ามันแพงโพดเขาเลยว่าเอาผมก็เลยเอาผู้เดียว
เออ เอาตอนนั้นซื้อจังไหนซื้อขายจังไหน
กิโลละสองพันบาท
โอ้กิโลละสองพันบาท
หนึ่งกิโลกรัมนี่สองพันบาทครับผมตัวเลขนี่ <laughs> ของจริงนะครับว่ามันว่ามันว่ามันเอามาเว้าเล่นๆจ่ายจริง
เต้ เออเออเต้
ซื้อจริง
โอ
นะครับได้มาเพียงแค่เจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยมันได้มาหน่อยมากๆผมก็เลยเอาไปตกกาใส่ผามุ้ง
้ตายตายตาย เออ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 โอ้ เออเออ
แต่ก่อนหน้านั้นผมก็เคยทำคลิปให้
โอ้หมายถึงว่าพันสิเฮาสิแม่เล่นๆบ่ได้ตัวนี้
แม่นครับตกในผามุ้ง
กิโลกรัมละ สองพัน ครับพี่น้องครับนี่เนาะเออบ่แม่นแนวแม่ให้เล่นบัดนี้
อ่าเนี่ยนี่นี่นี่แหละครับนี่ เวลาดำนี่ดำกีบเดียว
บาดที่นี่ บัดนี้เจ้าได้มาปั๊บเจ้าเจ้ามาเฮ็ดจังไดก่อนใส่ผ้ามุ้ง
อ่าผมใส่ผ้ามุ้งเขียวผ้าแยงมันเท่านี่แหละอ่าว่างไปกับพื้นพื้นขี้ตมเฮาแล้วก็เอาทอ
อ่า เออเออ
พี วี ซี รีด
อืม
รีดนะครับให้เขาเรียบไปกับ
อืมอืม
พื้นดินเฮาเนี่ยแหละพื้นขี้ตมเฮานั่นแหละ
ครับผม
เสร็จแล้วเฮาก็เอาเม็ด ที่เฮาเพาะกล้าพร้อมที่สิงอกแล้วเนี่ย
อืมอืม
งอกมาได้น้อยนึงแล้วล่ะ
อืมอืม
ก็ไปคือเขาตกกล้าธรรมดาแหละครับแต่ตกใส่ผ้ามุ้ง
เออเออ โอ้ตกใส่ผ้ามุ้ง
ตกใส่ผ้ามุ้งเพื่อนะครับ
อ่าสรุปเราคือได้ได้กล้า
ก็ได้กล้ามานี่ได้
เพราะได้กล้านี่มาหลายปานไหนเจ้า
ผมนับเบื้องได้ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดมัด
เออ
ยี่สิบเจ็ดมัด
ผมเว้าถือบ่ว่าเจ้าดำกีบเดียวเจ้าเจ้าเว้าถือบ่เมื่อกี้นี่ดำกีบเดียว
ผมดำมากีบเดียวครับนี่
โอ
กีบเดี้ยวเพราะว่ามันมีหน่อยกล้ามันมีหน่อยคนไกลทางไปเขาก็หัวรอผมละโอ้ยไปหาเห็ดทั่วที่ทั่วแดน
แบบพี่น้องว่ามึง ดำนิดหน่อยอืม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  อืมอืมกีบเดียวนี่มัน เศร้าสามสิบผุนนี่เนี่ยมันธรรมดาเนี่ย
ก็นี่แหละครับก็ได้ผลงานออกมาจังซี่แหละครับนี่
เออ แล้วก็นอกจากนั้นเบิ่งลักษณะลำต้นนะครับเนาะ
กำลังทองครับนี่กำลังทอง
อ่า แล้วก็ตอนนี้เป็นไงกำลังท้องจีนี่
แมนครับกำลังทองอันดับต่อืไปก็จะได้เอาฮอร์โมนมามา
อ ม อืม
ให้เขา
อืมขั้นตอนต่อไปคือฉีดปุ๋ยน้ำฮอร์โมนต่างๆเนาะในการบำรุง
ใช่ปุ๋ยน้ำฮอร์โมนเพื่อบำรุงบำรุงท้องนะครับช่วงเขาตั้งท้อง
แล้วก็ป้องกันโรคแน่มันเถอะ
แมนครับ
เอาบัดนี้ความสูงส่ำใดนี่ความสูงกับบ่สูงปานใดนี่
ความสูงเนี่ยผมวัดเมืองกะ
มันบ่ล่มนี่นี่
ถ้าถ้ายืนอยู่ตอนนี้กะอยู่ประมาณหนึ่งปี
เออเออ ยืนปี
เอาหนึ่งปีก็ประมาณร้อยสามสิบเซนติเมตร
เออเออร้อยสามสิบเซนติเมตรแล้วก็ไอ
นะครับ ร้อยสามสิบเซนติเมตร
เรื่องของลักษณะไอ้มันลักษณะดีเนี่ยใบทุ่งสั้นสังลางจ้ะ
ลักษณะดีครับดีมากๆเลยล่ะใบธงใบยังตั้งดี
เออ เออเออ เออเออ
สวยงาม
ครับ
นะครับ
บัดนี้อยู่ในพื้นที่นี่เท่าไหร่นี่เจ้า
พื้นที่ผมทำได้แค่สองงานครับตรงนี้
สองงาน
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 นะครับ
ซึ่งตอนนี้รับทราบว่าออเดอร์เนี่ยไปครึ่งต่อครึ่งแล้ว
ไปไกลแล้วครับ
ไปไกลแล้วนะครับพี่น้องครับนี่เนาะเดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับก็สิได้ติดต่อประสานงานกับเพื่อนนะครับ
ครับผม
ว่าเหลือหน่อยเหลือหลายปานใดนะครับ
ครับครับครับ
เอาจังไดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ผมใน
ยังไงก็จะได้ดูแลกันอยู่เพราะว่าแฮปปี้การเกษตรกับผมก็
เออเออ เออเออเออ
ดูแลกันมา มานานครับ
อืมอืม ครับผมครับเนาะตั้งแต่ใดแล้ว
มานานยุคนานหาเก้าพูด
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็สิได้ดูแลกันไปเรื่อยนะครับเขาหลากหลายสายพันธุ์เนาะ
ครับผมครับ ครับก็ต้องแบ่งให้กันไปนะครับเท่าที่สิเฮ็ดได้
เออครับผมนี่เนาะ
นะครับผม
ครับผม เอาจังใดก็ผู้ใดอยากสิได้เข้าสายพันธุ์นี่นะครับผมเบื้องต้นโทรศัพท์ประสานมาซะก่อนว่าตอนนี้มีหน่อยมีหลายวันไหนนะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปไปว่าวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมา สองสาม มื้อแล้วครับผมนี่ได้รับออเดอร์จากพี่น้องปองไปบ่หน่อยเลยทีเดียวนะครับผมนี่เนาะเอาสำหรับตอนนี้ถ้าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่มีความสนใจนะหมายเลขโทรศัพท์ครับประสานมาก่อนครับศูนย์ หก ห้าครับ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่แล้วก็ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับเอาจังใดก็แล้วแต่เดี๋ยวหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรกับคุณพี่บูของเข้าเนาะ ก็สิได้ เฮ็ดคลิปนะครับให้พี่น้องพวกปลายได้เบิ่งนะครับว่าหลังจากถอกแล้วมันจะเป็นจังไดเนี่ย
ครับ
หมากมันจะเป็นไงห่วงเป็นจังได
ก็ต้องมาเบิ่งอีกที่ตอนถอดห่วง
เอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมกับไอ้ปูนะครับขออำลาพาจากพี่น้องปองปายไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับผมไอ้ปูครับพี่น้องปองปายครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับนี่อุ
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับนุ่มขวัญชัยครับผมสวัสดีคร
้ยเบิง ครับผมครับผัมเบิงเบิงครับพี่น้องครับนี่เป็นแต่สอนให้ครับข้าวเจ้าหอมอรวีครับผม
บ เออ